สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ วันนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋าเราเดินทางมาถึงที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ กันแล้วค่ะ คุณแม่จ๋างานลินินใส่สวยๆใส่เก๋ๆกันเลยค่ะ คุณแม่สำหรับงาน อี พี นี้ลินินรอบอก สี่สิบหก นิ้วนะแม่นะ รอบนี้จะมาในรูปแบบของมีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาค่ะคุณแม่ แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอก ความยาว ยี่สิบหก นิ้วใส่แล้วคุมสะโพกกันไปเลยค่ะแม่จ๋าราคา สองร้อยเก้า บาท เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะแม่ขาจะเป็นสีแดงตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะแม่นะ ว่าสีแดงค่ะแม่ลินินที่ลูกเลือกมาให้กับแม่ๆในคลิป จะเป็นงานลินินที่ทอลายทั้งตัวเลยนะแม่นะ บอกเลยว่างานสวยซักแล้วสีไม่ตก ผ้าไม่หด ใส่แล้วระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ แม่จ๋าคุ้มประหยัดบอกเลยว่า เอฟ ไปทุกสีเลยค่ะแม่จ๋ามีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาแขนข้อศอกแบบนี้ ตัวนี้สีแดงค่ะ ต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋าจะมีสีเหลือง สีเหลืองก็จะเป็นสีที่ลูกใส่นี่แหละแม่ สีเหลืองก็สวยนะ เหลืองที่เป็นแบบใส่แล้วค่ะผิวเวอร์เลยแม่จ๋าไม่ว่าแม่จะใส่ทำงาน ไม่ว่าแม่จะใส่ออกงานสามารถใส่สีเหลืองได้เลยค่ะ แม่ดูสีเหลืองลายผ้านี่คือละมุนละไมงานสวยจริง ๆ ค่ะ คุณแม่ ตัวนี้เหลืองนะ นี่เลย ต่อด้วยเลยค่ะ คุณแม่จ๋าอีกหนึ่งสีจะออกเป็นโทนดำค่ะแม่ ตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีดำแต่สีดำอ่ะ สีดำตัวนี้คุณแม่สามารถใส่ทำงานใส่ออกงานได้ เพราะว่าด้วยลวดลายผ้า ลวดลายผ้าของเขามันจะออกเป็นโทนแดงโทนส้ม สวยจริง เหมือนกับลายของเขาจะพุ่งออกจากตัวเสื้อมาเลยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้สีดำนะให้ดูกันใกล้ๆค่ะ ชอบสีไหนชอบสีอะไรนะคะ คุณแม่ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าค่ะ นี่เลย ถ้าแม่สะดวกทางโทรแม่โทรได้เลยนะ ถ้าแม่สะดวกทาง Line แอดค่ะ คุณแม่จ๋า Line แอดอยู่ตรงนี้อย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะแม่นะ ราคา สองร้อยเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แม่จ๋านะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วง ขอแค่อย่างเดียวค่ะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ แจ้ง อี พี กับน้องแอดมิน อย่างตัวเนี้ย รุ่นเนี้ยแม่เห็นอยู่แม่ดูอยู่หนูไม่รู้หรอกแม่ ว่าแม่จะดูคลิปหนูตอนเนี้ยเวลาไหน แต่แม่แจ้งอย่างเดียวเลยค่ะ แม่จ๋าว่า แม่จะรับสินค้าที่น้องแก้วรีวิว อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ งานผ้าลีนินแบบนี้ แล้วก็แจ้งสีกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ เท่านี้เลยนะแม่นะว่าแม่จะได้สินค้าที่ตรงปก สินค้าที่สวยๆ งานที่เก๋ๆเสิร์ฟตรงให้กับคุณแม่ถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ อย่างกับ อี พี นี้ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ สีที่มีทวนย้ำสีกันอีกหนึ่งรอบนะแม่นะ ก็จะมีสีแดง จะมีสีเหลือง จะมีสีดำค่ะนะคะ แม่จ๋ามีให้กับแม่แม่สามสีสีเขาทำไม่เยอะ ร้านนี้สีไม่เยอะ แต่สีสวย สวยทุกสีงานดีทุกตัวค่ะแม่ ราคา สองร้อย เก้า บาทนะจ๊ะแม่จ๋ายังไงฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะเรามีลงคลิปในทุกๆวันไลฟ์สดก็ทุกๆวันอยู่เหมือนกันค่ะคุณแม่จ๋าชอบงานในคลิปรบกวนคุณแม่โทรเบอร์ตามคลิปถ้าแม่ชอบทางไลฟ์สดคุณแม่โทรเบอร์ตามไลฟ์สดได้เลยนะคะแม่จ๋ามีน้องแอดมินนะคะคอยให้บริการคอยรับออเดอร์กับคุณแม่แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ลูกต้องขอกราบลาไปก่อนนะจ๊ะแม่จ๋าเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ต่อไปค่ะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ